สวัสดีครับ สวัสดีลูกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์เป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง เนาะ อยู่ในบทที่ สิบ นะครับ ในเรื่องของการวัดน้ำหนักนะครับ วันนี้ให้ลูกๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ วันนี้นะครับไปดูแบบฝึกหัดที่ สิบจุดสอง นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการเลือกเครื่องมือชั่งที่เหมาะสมนะครับ แสดงว่าถ้าลูกๆจะต้องแบกครับ ต้องการชั่งน้ำหนักเนี่ยสิ่งของบางอย่างเนี่ยเราจะต้องเลือกเครื่องมือชั่งนะครับ ให้เหมาะสมกับชนิดที่ลูกๆเนี่ยจะต้องการวัดน้ำหนักด้วยนะครับ ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่านะครับ อารมณ์เดียวกับการวัดความยาวใช่ไหม อย่างเช่น พื้นแบครับ ความยาวของห้องเนาะ เราจะใช้อะไรวัดนะครับ ใช้ไม้บรรทัดเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่านะครับ หรือใช้ไม้เมตร หรือใช้ไปครับ ตลับเมตรนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกัน นะครับ นี้เราก็ไปดูกันก่อนนะครับการเลือกเครื่องมือชั่งที่เหมาะสมเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยมันเหมาะสมกับอะไรบ้างนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ทีนี้ไปดูนะครับเขาบอกว่าถ้าต้องการเลือกนะครับชั่งของนะครับ ชั่งสิ่งของนะครับที่มีน้ำหนักมาก น้ำหนักมากเช่นอะไรครับ กระสอบข้าวนะครับลังผลไม้ที่เป็นขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็รถยนต์หรือแผ่นเหล็กเนี่ยนะครับได้ไหมครับ ต้องใช้เครื่องชั่งน้ำหนักที่รับน้ำหนักของสิ่งนั้นไหมครับ หรือชั่งน้ำหนักที่มีพิกัดสูงนั่นเองนะครับ เช่นอะไรบ้างนะครับ ที่เราเป็นครับชั่งแล้วเป็นครับ มีน้ำหนักเนี่ยสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมีน้ำหนักมากนะครับ ก็จะมีอะไรครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับ เครื่องชั่งสปริงนะครับ ที่มีพิกัดเท่าไหร่ครับ หกสิบ กิโลกรัมนะครับ หรือเครื่องชั่งอะไรครับ สปริงที่มีพิกัดถึง สามร้อย กิโลกรัมนะครับ หรืออะไรครับ หรือเครื่องชั่งแบบอะไรครับ แบบแขวนเนาะ ตัวนี้ก็จะเหมาะสมกับสิ่งที่มันเป็นเป็นไงครับ สิ่งที่มันยาวๆนะครับ เช่นเป็นเหล็กหรือเป็นลวดอะไรที่มันยาวๆ แล้วก็มันมีน้ำหนักเยอะนะครับ เราจะใช้สิ่งนี้นะครับ หรือจะเป็นกระสอบข้าวนะครับ ที่มันมีขนาดใหญ่มากนะครับ ยกขึ้นมาเนี่ยก็จะชั่งน้ำหนักได้นะครับ หรืออะไรครับ เครื่องชั่งน้ำหนักรถนั่นเองนะครับ แผ่นเนาะมันจะเป็นแผ่นอย่างนี้เนาะ ลูกๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ จะเคยเห็นใช่ไหมครับ รถที่บรรทุกเนี่ยครับ สิ่งของหนักๆ เช่นข้าวเปลือกนะครับ หรือมันสำปะหลังเนี่ยเป็นครับ วิธีการที่ชาวนาหรือชาวไร่เขาจะชั่งเนี่ยก็จะเป็นครับ ไปยังอะไรเอ่ย แผ่นน้ำหนักตัวนี้เนาะ ก็จะรับน้ำหนักได้มากนั่นเองนะครับ ไปดูต่อนะครับ นั่นก็คืออะไรครับ การแม่เอ่ย ข้อนี้ก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักที่มีไปครับ ทั้งแบบมีเข็มแล้วก็เป็นตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลขเนี่ยส่วนมากจะเป็นระบบในอะไรครับ ดิจิตอลนะครับ ที่เป็นตัวเลขเนี่ยมีอะไรบ้างครับ เป็นตัวเลขก็จะมีอยู่ตัวอยู่ที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ ก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ ตัวแบบใช้ตัวเลขนะครับ แล้วก็เครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะครับ แบบอะไรครับใช้ตัวเลขเหมือนกันเนาะแตกต่างกันนะครับลูกๆอาจจะเคยเห็นนะครับ สิ่งนี้นะครับตามอะไรครับ ตู้ไปครับเซเว่นนะครับ หรือไปครับโลตัสเอ็กเพรสต่างๆนะครับ ตู้นี้ก็จะมีอยู่นะครับหยอดเหรียญลงไปนะครับ น้ำหนักก็จะบอกมาว่าเรามีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ หรือจะเป็นเครื่องชั่งในลักษณะแบบนี้ก็จะเจอได้ในเป็นครับโรงพยาบาลนะครับ หรือเครื่องชั่งที่เป็นครับบอกเป็นเข็มก็เจอได้ในโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะครับ หรือบางบ้านเนี่ยลูกๆอาจจะมีติดบ้านไว้ด้วยก็ได้นะครับ ไปดูต่อนะครับเขาบอกว่าอะไรครับมาดูตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าให้ลูกๆเนี่ยเป็นครับเลือกเป็นครับเครื่องชั่งที่เหมาะสมนะครับ ทีนี้เนี่ยลูกๆก็มาลองดูก่อนนะครับว่าเครื่องชั่งแต่ละชนิดเนี่ยมีอะไรอย่างไรนะครับ ไปดูกอไก่ก่อน นะครับกอไก่ของมาสเตอร์นะครับ เครื่องชั่งอะไรครับ ชนิดแบบแขวนนะครับ รับน้ำหนักได้แค่เท่าไหร่ครับ สองพัน กิโลกรัมนะครับ แบบแขวนเนี่ยรับน้ำหนักได้ถึง สองพัน กิโลกรัมนะครับ ต่อมาเป็นครับคอควายเครื่องชั่งอะไรครับ น้ำหนักรถเนี่ยโอ้โหได้เยอะมากๆเลยนะครับ เป็นเอ่อเท่าไหร่ครับ เป็น สี่พัน ห้าพัน เป็นหมื่นกิโลกรัมก็ยังได้นะครับ แผ่นชั่งน้ำหนักรถเนี่ยเฉพาะตัวน้ำหนักรถเนี่ยก็มากอยู่แล้วใช่ไหมครับ บรรทุกของไปอีกเนี่ยก็มากขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ ขอไข่นะครับเป็นครับ เครื่องชั่งแบบแขวนเหมือนกัน แต่พิกัดแค่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบ กิโลกรัมเองนะครับ น้อยมาก ห้าสิบ กิโลกรัมเนาะ ประมาณน้ำหนักของคุณพ่อคุณแม่นะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ก็มากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมก็ใช้น้ำหนักเครื่องแบบแขวนไม่ได้แล้วนะครับ งองูนะครับเป็นครับ เครื่องชั่งอะไรครับ สปริงนะครับ เขาบอกว่ามีพิกัดแค่เท่าไหร่ครับ สาม กิโลกรัมนะครับ เครื่องชั่งสปริงเนี่ยบางตลาดมีถึงเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ หกสิบ กิโลกรัมก็มีเนาะ แต่ในงองูในกรณีนี้เขาบอกแค่ สาม กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เครื่องชั่งสปริงนะครับ แบบยังไงเอ่ย แบบวัดเหมือนเราชั่งกระสอบข้าวนะครับ ตามโรงสีข้าวต่างๆเนาะก็จะมีเครื่องชั่งแบบนี้อยู่นะครับ ก็นับน้ำหนักพิกัดได้ถึง สามร้อย กิโลกรัมนะครับ ทีนี้ไปดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างตัวนี้ของมาสเตอร์นะครับ เขาบอกว่าอะไรครับ ด้านล่างเขาบอกว่าเป็นไงครับ กระสอบข้าวรถบรรทุกอ้อยนะครับ แล้วก็เงาะนะครับ ให้ลูกๆเนี่ยจับคู่ดูนะครับว่าสิ่งไหนเนี่ยมันเหมาะสมที่สุดนะครับ กระสอบข้าวหนึ่งกระสอบใช้อะไรเอ่ย นะครับ ในที่นี้นะครับโจทย์เขียนให้แล้วนะครับเขาบอกมาแล้วก็คือใช้จอจานนั่นเองนะครับ กระสอบข้าวเนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับการชั่งตัวนี้มากที่สุดนะครับ คือเครื่องชั่งสปริงที่มีพิกัด สามร้อย กิโลกรัมนะครับ รถบรรทุกก็แน่นอนนะครับ ต้องเป็นอะไรครับ คอควายเนาะ แผ่นอะไรครับ ชั่งรถน้ำหนักรถนั่นเองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเงาะนะครับ เป็นกิโลกรัมเราใช้อะไรเอ่ย เงาะเป็นกิโลกรัมก็ใช้งองูนั่นเองนะครับ จะเห็นเครื่องชั่งตัวนี้อยู่ในตลาดใช่ไหมครับ เห็นบ่อยนะครับ อยู่ในตลาดก็จะใช้พวกผลไม้หรือเนื้อสัตว์นั่นเองนะครับ ไปดูต่อในสไลด์ถัดไปนะครับ นั่นก็คือเครื่องชั่งที่เหมาะสมเหมือนกันนะครับ ก็เลือกมาเนาะ เหล็กมัดนะครับ เท่าไหร่เอ่ย เหล็กมัดสองมัดใช้อะไรเอ่ยครับ เหล็กมัดสองมัด เหล็กมัดสองมัดก็ใช้กอไก่นั่นเองนะครับ ก็คือเครื่องชั่งแบบอะไรครับ แบบแขวนนะครับ มีน้ำหนัก สองพัน กิโลกรัมเนาะ เนื่องจากเหล็กมันยาวใช่ไหมครับ เราจะชั่งบนตาชั่งเนี่ยก็ไม่ถนัดใช่ไหมครับ มันต้องยกให้สูงๆขึ้นไปนะครับ ก็ต้องใช้แบบแขวนนะครับ อันที่สองจะเป็นกระเป๋าไปครับ เดินทางหนึ่งใบก็ใช้อะไรครับ ขอไข่นะครับ แบบอะไรเอ่ย แบบแขวนพิกัด ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ อันนี้เนี่ยขอ เอ่อ กระเป๋าเดินทางเนี่ยอาจจะใช้เป็นไงครับ ข้อที่สาม เอางองูก็เป็นไปได้นะครับ พิกัดเป็นครับ สาม กิโลกรัมเนาะ กระเป๋าเล็กๆก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ส่วนข้อที่เป็นครับถัดไปนะครับ นั่นก็คือผลไม้หนึ่งลังนะครับ เราจะใช้อะไรครับ ก็คือเครื่องชั่งอะไรเอ่ย เครื่องชั่งสปริงที่มีพิกัด สามร้อย กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ก็หนักหน่อยเนาะ นั้นเราก็ไปวางเข้าไปนะครับ มันมากกว่า สาม กิโลแน่นอนนะครับ ก็เครื่องชั่งนี้ก็อาจจะเหมาะสมที่สุดนะครับ ไปดูต่อในสไลด์ สไลด์ถัดไปนะครับ เขาบอกว่าเราไปครับจะวัดน้ำหนักของสิ่งของใดๆเนี่ย เราจะต้องใช้หน่วยให้เหมาะสมด้วยนะครับ อย่างเช่นไปครับ นักเรียนเนี่ยเราก็ต้องใช้ไปครับ คนเนี่ยชั่งน้ำหนักก็ต้องใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมเนาะ ใช้หน่วยเป็นกรัมไม่ได้นะครับ ถัดมาครับน้ำตาลเนี่ยก็ใช้เป็นครับ ห้าร้อย ห้าร้อยอะไรเอ่ย ห้าร้อยขีดก็ไม่เหมาะสมนะครับ ห้าร้อยกิโลกรัมก็เป็นครับ เยอะเกินไปใช่ไหมครับ ดังนั้นก็มันประมาณเท่าไหร่ครับ ห้าร้อยกรัมนั่นเองนะครับ ถัดมาครับขนมหนึ่งห่อนะครับ ขนมหนึ่งห่อเป็นไงครับ ขนมกรุบกรอบนะครับ หนักเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบห้า กรัมนั่นเองนะครับ บอกว่า เจ็ดสิบห้า ขีดก็เป็นครับ เยอะมากนะครับ ขนมหนึ่งห่อเล็กๆเองนะครับ ก็แค่ เจ็ดสิบห้า กรัมนะครับ แล้วก็เป็นไงเอ่ย แตงโมหนึ่งผลหนักเท่าไหร่ครับ หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้เรียนจบแล้วมาดูแบบฝึกหัดของเรากันเลยดีกว่านะครับ แบบฝึกหัดที่หน้า เจ็ดสิบเก้า นะครับ เครื่องชั่งที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ อ่ะ ข้อนี้นะครับ ไปดูนะครับ ข้อที่หนึ่งนะ เขาก็บอกว่าฝรั่งหนึ่งถุงหนักเท่าไหร่ครับ ฝรั่งหนึ่งถุงหนัก สอง กิโลกรัมใช่ไหมครับ ทีนี้หนัก สอง กิโลกรัมเนี่ยเราจะใช้อะไรดีครับ ในการชั่งนะครับ ฝรั่งหนึ่งผลนะครับ ทีนี้ก็ไปดูนะครับ ก็จะมีอะไรเอ่ย ตัวอักษรนะครับ A C อะไรต่อครับ E F G D แล้วก็ B นะครับ ทีนี้ก็ให้ลูกๆเนี่ยเป็นไงเอ่ย ก็ลองดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะสมนะครับสำหรับการชั่งน้ำหนักของเราเนาะ ฝรั่งหนึ่งถุงหนักแค่ สอง กิโลนะครับ ใช้อะไรดีครับ ใช้ D นั่นเองนะครับ ตัว D เนาะนะครับ ใช้ตัว D นะครับมาใช้ตัว D สามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งคำตอบนะครับในการตอบเนาะตัว D แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถไปครับชั่งได้นั่นก็คืออะไรเอ่ย ที่ไม่เกินอะไรครับไม่เกินสองกิโลกรัมนะครับ ก็คือมากกว่าสองกิโลกรัมเนาะนะครับสิ่งไหนบ้างที่เหมาะสมกับฝรั่ง หนึ่งถุงนะครับอีกอันหนึงก็คือตัว F นั่นเองนะครับ อักษรตัว F นะครับตัวนี้นะครับก็เหมาะสมแก่การอะไรครับชั่งฝรั่งหนึ่งถุงนะครับถัดไปข้อที่สองครับสับปะรดหนึ่งเข่งหนักถึงเท่าไหร่ครับสี่สิบหกกิโลกรัมกับเจ็ดขีดนะครับเราจะใช้อะไรดีเอ่ย หนึ่งเข่งนะครับสี่สิบหกกิโลกรัมนะครับใช้อะไรอีกนะครับแน่นอนตัว D แน่นอนนะครับมีน้ำหนักถึงเท่าไหร่ครับหกสิบใช่ไหมครับแสดงว่าชั่งสับปะรดของมาสเตอร์ได้นะครับอ่ะตัว D หนึ่งตัวนะครับ ถัดไปเป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรครับตัว E ได้ไหม ตัว E ของมาสเตอร์ได้หรือเปล่า ตัว E ของมาสเตอร์ก็ไหมครับก็ได้เหมือนกันนะครับเนื่องจากเป็นครับพิกัดตัว E เนี่ยถึงสามร้อยกิโลกรัมแต่ของมาสเตอร์นี่แค่เท่าไหร่ครับสี่สิบหกกิโลกรัมนั่นเอง นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นอะไรครับก็ตัว B ก็ได้เนาะนะครับอาจจะไม่ไม่ตอบตัว B ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ในทีนี้มาสเตอร์ก็ใส่ตัว B ได้นะครับก็คือหนึ่งเข่งเนาะแล้วก็เป็นครับใส่ช่อลงไปนะครับก็สามารถชั่งได้เหมือนกันนะครับไปดูอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือข้อที่เก้า ท่อนเหล็กนะครับหนึ่งท่อนหนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมโอ้โหหนักมากเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมเนี่ยใช้อะไรดีครับ แสดงว่าสิ่งของที่เราจะต้องนำไปใช้เนี่ยเป็นครับต้อง ไม่เป็นไงครับต้องมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมนั่นเองนะครับถึงเราจะชั่งน้ำหนักได้นะครับนั่นคือมันก็มีแค่ข้อเดียวนะครับนั่นก็คืออะไรครับ A นั่นเองนะครับอักษรตัว A นะครับก็เขียนลงไปตัว A อย่างนี้นะครับก็ข้อที่เหลือนะครับก็ลูกกลับไปทำเป็นการบ้านด้วยตัวเองเนาะไม่ได้ยากนะครับก็ไปดูว่าสิ่งไหนเนี่ยเหมาะสมแก่การวัดนะครับไปดูต่อในหน้าถัดไปนะครับนั่นก็คือในหน้าที่แปดสิบนะครับหน้านี้ข้อลูกๆเลือกเหมือนกันนะครับว่าเราจะใช้สิ่งไหนในการวัดนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเติมหน่วยด้วยนะครับให้เหมาะสมนะครับอย่างเช่นข้อที่หนึ่งของมาสเตอร์นะครับปูม้าแปดตัวหนักเท่าไหร่ครับอ่ะก่อนที่จะไปดูน้ำหนักดูก่อนปูม้าแปดตัวเราจะใช้เครื่องหนักอะไรอ่าเครื่องอะไรครับเครื่องชั่งอะไรดี A B แล้วก็ C นะครับแปดตัวใช้อะไรดีครับ ใช้ ใช้ A นั่นเองนะครับแปดตัวเราจะใช้ A นะครับเครื่องชั่งของสดเนาะใช้ตัว A นะครับ ตัว A ของมาสเตอร์นะครับมีน้ำหนักพิกัดสูงสุดถึงห้ากิโลกรัมนะครับปูม้าของมาสเตอร์หนักแปดตัวเป็นครับน้ำหนักสองอะไรครับสองกรัมหรือเปล่านะครับเขาให้ลูกๆตอบไปครับสองกิโลกรัมกับกรัมใช่ไหมดังนั้นเนี่ยสองกรัมน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกไหมไม่ถูกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นสองอะไรครับสองกิโลกรัมนะครับก็เขียนลงไป อ่าสองกิโลกรัมนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สามบ้างไปดูข้อที่สามบ้างนะครับข้อที่สามของมาสเตอร์นะครับผงฟูนะครับสามช้อน เราจะใช้เครื่องชั่งอะไรดีครับ A B หรือ C ครับ เครื่องชั่งผงฟูใช่ไหมครับถ้าเราใช้ A เนี่ยมันเป็นครับมันหนักน้อยมากเลยผงฟูเนี่ย A น่าจะไม่เหมาะสมนะครับส่วน B เนี่ยเป็นครับเครื่องชั่งน้ำหนักใช่ไหมครับเป็นตัวบุคคลมากกว่าเนาะเป็นคนเป็นสิ่งของที่หนักประมาณมากกว่ายี่สิบกว่ากิโลกรัมเนี่ยใช้ B นะครับดังนั้นก็ไม่เหมาะสมดังนั้นเหลือแค่ช้อยเดียวนะครับนั่นก็คือ C นั่นเองนะครับน้ำหนักสี่สิบแปดอะไรครับผงฟูสามช้อนเนี่ยหนักสี่สิบแปดกิโลกรัมเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นหนักแค่เท่าไหร่ครับสี่สิบแปด กรัมนั่นเอง นะครับสำหรับผงฟูเนาะดังนั้น เหลืออีกประมาณกี่ข้อครับหกข้อก็ให้ลูกๆกลับไปทำเป็นการบ้านนะครับไปดูต่อในหน้าถัดไปนะครับ หน้านี้เขาให้ลูกๆเนี่ยครับเติมหน่วยน้ำหนักนะครับที่เป็นกรัมเป็นขีดเป็นกิโลกรัมแล้วก็เป็นตันนะครับทีนี้มาดูคำว่าเป็นตันบางคนอาจจะงงนะครับตันคืออะไรนะครับหนึ่งตันนะครับเขียนไว้ด้านบน หนึ่งตันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม นะครับ หนึ่งพัน กิโลกรัมเราจะเรียกว่าหนึ่งตัน นะครับ สองพัน กิโลกรัมก็จะเรียกว่าสองตันนั่นเองนะครับไปดูข้อที่หนึ่งนะครับแปรงหวีหนักสองร้อยเท่าไหร่ครับสองร้อยสิบห้าอะไรเอ่ย สองร้อยสิบห้ากรัมสองร้อยสิบห้าขีดสองร้อยสิบห้ากิโลกรัมหรือสองร้อยสิบห้าตัน นะครับดังนั้นตัวเลือกที่น่าจะเหมาะสมที่สุดนั่นก็คือเท่าไหร่ครับสองร้อยสิบห้าอะไรครับ สองร้อยสิบห้ากรัมนั่นเอง นะครับไปดูต่อข้อที่สองนะครับข้อที่สองของมาสเตอร์นะครับมังคุดไหมครับสองผลหนักเท่าไหร่ครับสองอะไรครับ สองกรัมน้อยไปไหมสองกรัมนะครับสองขีดนะโอกาสเป็นไปได้สองกิโลกรัมก็น่าจะไม่ถึงใช่ไหมครับมังคุดแค่สองผลเองนะครับสองตันนี่ไปกันใหญ่เลยนะครับถึง สองพัน กิโลกรัมไม่ใช่ดังนั้นตัวเลือกที่น่าจะเหมาะสมที่สุดนั่นก็คือสอง สองขีดนั่นเองนะครับสำหรับข้อที่สอง นะครับไปดูต่อข้อที่เท่าไหร่ครับข้อที่หกนะครับข้อที่หกช้างของมาสเตอร์หนักเท่าไหร่ครับ หนักสามอะไรเอ่ยสามจุดจุด สามกรัมสามขีดสามกิโลกรัม หรือสามตันครับ ช้างของมาสเตอร์ตัวใหญ่มากเลยนะครับหนักอะไรครับ หนักกี่อะไรครับ หนักสามตันนั่นเองนะครับ ข้อนี้เนี่ยช้างของมาสเตอร์หนักสามตันนะครับ คือ สามพัน กิโลกรัมนะครับ หนักสามตันกับหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ช้างตัวเบ้อเร่อเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อที่เหลือก็ให้ลูกๆกลับไปทำเป็นการบ้านนะครับ เหลืออีกเจ็ดข้อนะครับ ไม่ได้ยากเนาะ ไปดูหน้าถัดไปนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นอะไรครับ การคาดคะเนน้ำหนักนะครับ เป็นกิโลกรัมแล้วก็เป็นขีดนะครับ ดังนั้นการคาดคะเนเนี่ยเรามีวิธีการคาดคะเนอย่างไร ไปดูในสไลด์ถัดไปนะครับ นั่นก็คือในหัวข้อที่สามเนาะ การคาดคะเนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมแล้วก็เป็นขีดนะครับ อ่ะไปดูนะครับ ก็บอกว่าการคาดคะเนของน้ำหนักนะครับ สิ่งของต่างๆเนี่ยเป็นการบอกน้ำหนักให้ใกล้เคียงกับนะครับ น้ำหนักจริงนะครับ โดยไม่ใช้เครื่องชั่งนะครับ อาจจะเทียบไปนะครับ เทียบกับน้ำหนักของสิ่งต่างๆนะครับ ที่เราทราบน้ำหนักแล้วนะครับ นั่นก็คือการเปรียบเทียบการคาดคะเนนั่นเองว่าสิ่งของสิ่งหนึ่งเนี่ยน่าจะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ โดยให้เหมาะสมด้วยนะครับ ไม่มากจนเกินไป แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ อย่างเช่นอะไรครับ นักเรียนคาดคะเนว่าสิ่งไหนนะครับ น่าจะหนักประมาณ สี่ กิโลกรัมนะครับ อันดับแรกเป็นอะไรครับ เป็นรถนะครับ รถที่ลูกใช้ไหมครับ นั่งมาโรงเรียนทุกวันเนี่ยหนัก สี่ กิโลกรัมเหมาะสมไหม ไม่ใช่นะครับ อีกอันหนึ่งเป็นครับ เป็น เป็นเหมือนอะไรครับ ลูกอมนะครับ หรือสิ่งของอะไรครับ มีถุงขนมใช่ไหมครับ คิดว่าหนักถึง สี่ กิโลกรัมไหม ก็ไม่ถึงเหมือนกันนะครับ อีกอันนึงอันสุดท้ายก็เป็นอะไรครับ ทุเรียนใช่ไหมครับ หนึ่งผลเนี่ย น่าจะประมาณเท่าไหร่ครับ สี่ กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ก็จะ รูปนี้นั่นเองนะครับ ก็จะหนักประมาณ สี่ กิโลกรัมนะครับ ถัดมาครับเป็นไงครับ นักเรียนคาดคะเนว่าสิ่งไหนหนักประมาณ หกสิบห้า กรัม น้อยมากนะครับ หกสิบห้า กรัมเนี่ยไม่ถึง หนึ่ง ขีดนะครับ เพราะว่า หนึ่ง ขีดเนี่ยถึง หนึ่งร้อย กรัมนะครับ ขนมเป็นไปได้ไหม อาจจะเป็นไปได้เนาะ ขนมหนึ่งห่อหนัก หกสิบห้า กรัม แตงโมนี่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ส่วนปลาทั้งสามตัวเป็นครับ หนักแค่ หกสิบห้า กรัมเนี่ย โอ้โห เป็นปลาเล็กปลาน้อยมาก ซึ่งเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เป็นไปได้ก็คือขนมนั่นเองนะครับ น่าจะหนักประมาณ หกสิบห้า กรัมนะครับ ถัดไปครับ นักเรียนคาดคะเนว่าสิ่งไหนที่จะมีน้ำหนักถึงเท่าไหร่ครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ถ้าดูจากรูปแล้วแน่นอนครับ รูปที่ชัดเจนที่สุดก็คือ รถบรรทุกนั่นเองนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักมากเนาะ ข้าวสารกับฟักทองเนี่ยน่าจะหนักไม่ถึงแน่นอน นะครับ อ่ะ ดังนั้นไปดูการบ้านกันเลยดีกว่านะครับ การคาดคะเนนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเติมน้ำหนักของแอปเปิลนะครับ แล้วโยงเส้นจับคู่สิ่งของกับน้ำหนักที่ได้จากการคาดคะเนนะครับ แอปเปิลนะครับ สามผลชั่งไปแล้วน้ำหนักกี่กรัมครับ หกร้อย กรัมนั่นเองนะครับ ชั่งไปแล้วเนี่ยมีน้ำหนักถึง หกร้อย กรัมนะครับ ทีนี้ก็ลองไปคาดคะเนดูนะครับ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่นะครับ หนึ่งกิโลกรัมนะครับ หนึ่งกิโลกรัมคิดว่ารูปไหนเอ่ย น่าจะหนัก หนึ่งกิโลกรัม นะครับ มาสเตอร์คิดว่ารูปไหนครับ สำหรับมาสเตอร์ มาสเตอร์คิดว่าเป็นไงครับ อ่า นะครับ แอปเปิล หนึ่งตะกร้านั่นเองนะครับ มีน้ำหนักถึง เจ็ด กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เป็นไงครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ มาสเตอร์ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ กับข้อที่ เอ่อ สองแล้วกันนะครับ ข้อที่สอง หนัก สองขีด สองขีดน้อยมากๆนะครับ สองขีด มาสเตอร์คิดว่าน่าจะเป็นอะไรครับ หนัก สองขีด มาสเตอร์คิดว่าน่าจะเป็นแอปเปิลหนึ่งผลนั่นเองนะครับ หนัก สองขีดนะครับ ส่วนอีกสองข้อกลับไปทำเป็นการบ้านด้วยนะครับ ไปดูต่อในหน้าถัดไปนะครับ นั่นก็คือหน้าสุดท้ายของวันนี้นะครับ ที่สองนะครับ ให้ลูกๆไหมครับ กากบาทนะครับ ทับสิ่งของที่คาดคะเนว่าเป็นครับ มีน้ำหนักใกล้เคียงกับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ อ่ะ ไปดูข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งของมาสเตอร์นะครับ ห้าขีด ดูคิดว่าน้ำหนักข้อไหนประมาณ ห้าขีด ห้าขีดคือครึ่งกิโลเลยนะนะครับ ห้าขีดคือ ห้าร้อย กรัม คือครึ่งกิโลนะครับ อันที่หนึ่งใช่ไหม เค้กแค่ก้อนเล็กๆ น่าจะไม่ใช่นะครับ หอมเป็นไงครับ สามหัวรวมกันอาจจะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นอะไรครับ แตงโมนะครับ แตงโม ใช่หรือเปล่า แตงโม น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าแตงโมหนึ่งผลเนี่ย โอ้โห หนักประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ สอง สาม สี่ กิโลนะครับ ดังนั้นเนี่ย เหมาะสมที่สุดก็น่าจะเป็นอะไรครับ หอมนั่นเองนะครับ สามหัวนะครับ ที่นำไปชั่งนะครับ มีน้ำหนักน่าจะใกล้เคียงกับ ห้าขีดมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวข้อที่เหลือก็ให้ลูกกลับไปทำเป็นงานบ้านนะครับ คาดคะเนดูเนาะว่าสิ่งของสิ่งไหนเนี่ยน่าจะเหมาะสมมากที่สุดนะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยมาสเตอร์ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ